สวัสดีค่ะ วันนี้อุ้มจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเพิ่มยอด ฟอล IG ค่ะ เป็นบัญชีคนไทยแท้ 100% เลยนะ หากใครอยากรู้นะคะว่าการเพิ่ม follow IG ทำยังไง ไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มจากนะคะไป add เพื่อนกันก่อนเลยที่โปรแกรม LINE ค่ะ พิมพ์ @ ปั๊ม IG ไทยนะคะ ใครพิมพ์ไม่เป็นก็ดูด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ Follow IG นะคะจะมี 2 แบบก็คือ 1 เป็นแบบบัญชีคนต่างชาติกับ 2 บัญชีคนไทยแท้นะคะ ในส่วนของตรงนี้อุ้มจะเลือกเป็นบัญชีคนไทยแท้ค่ะ ราคาก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้อุ้มจะเลือกคนไทยแท้นะคะ 200 ฟอลค่ะ พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราเนาะ ก็เป็นรูปภาพ QR code ค่ะ เราก็นำรูปภาพนี้ไปสแกนจ่ายเงินได้เลยโดยที่ไม่ต้องพิมพ์เลขเนาะ หลังจากโอนเงินนะคะ เราส่งสลิปให้แอดมิน แอดมินเนี่ยจะเริ่มทำงานให้เราทันทีเลยโดยไม่ต้องรอคิวค่ะ หลังจากนี้นะคะแอดมินก็จะขอชื่อ username นะคะ หรือว่าชื่อ IG ของเรานั่นเอง เริ่มจากนะคะเข้า IG ของเราเลยค่ะ ไปที่หน้าแรกนะคะ จากนั้นนะคะกดคำว่า edit profile ค่ะ หรือว่ากดตามลูกศรได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นชื่อคำว่า username นะคะ ให้เรานำชื่อตรงนี้ไปส่งให้แอดมินได้เลยค่ะ ก่อนทำการปั๊มฟอลนะคะแอดมินเนี่ยก็จะ confirm ยอดเดิมของเราก่อนนะคะ ซึ่งจะถือเป็นยอดเริ่มเนาะของอุ้มนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 5,614 follow ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็ไปรอยอด follow ขึ้นกันเลยค่ะ เวลารอยอด follow ขึ้นนะคะ ให้เพื่อนๆ refresh หน้าจอเรื่อยๆเนาะแบบเข้าแอปออกแอปอย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นการ refresh ตัวเลขค่ะ เวลามีคนมากดติดตามก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นคนไทยล้วนค่ะ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ว่าใครบ้างที่มากดติดตามเรา แล้วตอนนี้นะคะ ยอดฟอลก็ขึ้นครบแล้วนะคะ 5,815 follow ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตารอยอดไม่นานด้วยค่ะ
ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่ม follow IG บัญชีคนไทยแท้ค่ะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะ ยอด follow นะคะขึ้นแบบไม่โป๊ะเลยนะคะ แถมคนที่มากดติดตามเราเนี่ยยังเป็นคนไทยแท้ 100% ด้วยค่ะ แบบเนียนๆเลยนะคะ แบบเพื่อนไม่รู้เพื่อนจับไม่ได้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากมียอด follow เยอะๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถ add ไปที่ LINE @ปั๊ม IG ไทยได้เลยนะคะ ร้านนี้เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงนะ ที่สำคัญนะคะ การเพิ่ม ฟอล IG เนี่ยเป็นงานที่ปลอดภัยค่ะ เพราะว่าไม่ใช้รหัสนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถูกกฎ IG ด้วย 100% ค่ะเพื่อนๆ ใครที่สนใจนะคะ รายละเอียดอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ กับ description ใต้วิดีโอนี้นะคะ โอเค ไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย